และที่อยู่ข้างหลังแทนตอนนี้นะครับคือหนึ่งในโชว์รูมเครื่องออกกำลังกาย IRONTEC สาขาหาดใหญ่ที่นี่มีเครื่องออกกำลังกายให้ลองมากกว่า 100 แบบ ข้างในจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย โชว์รูม IRONTEC ที่นี่ตั้งอยู่ติดกับเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ เดินทางสะดวก มีที่จอดรถให้ มีพื้นที่มากถึง 500 กว่าตารางเมตร ซึ่งเป็นโชว์รูมเครื่องออกกำลังกายที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาเลย และในส่วนของด้านในนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน โดยชั้นที่ 1 จะเป็นเครื่องออกกำลังกายประเภท cardio นะครับ และส่วนของชั้นที่ 2 จะเป็นเครื่องออกกำลังกายประเภท strength หรือว่า weight training นะครับผม นั่นก็คือชั้นที่แทนยืนอยู่ตรงนี้นั่นเอง และในชั้นนี้นะครับผมเป็นชั้นที่รวบรวมเครื่องออกกำลังกายประเภท strength ไว้อย่างมากมายแทนจะพาไปดูและลองเล่นกันเลยครับ ตามมาเลย สำหรับสายสร้างกล้ามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่เพิ่งหัดเล่นหรือว่าเล่นประจำแบบแทนนะครับรับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาที่นี่นะครับผมทุกคนต้องถูกใจอย่างแน่นอน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งของโชว์รูม IRONTEC นะครับในส่วนนี้เนี่ยจะรวบรวมเครื่องออกกำลังกายประเภท cardio ทั้งจักรยาน เครื่องเดินวงรี รวมไปถึงลู่วิ่งไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย จัดเต็มทุกแบบทุกขนาดตั้งแต่วิ่งคนเดียวไปจนถึงวิ่งกันทั้งครอบครัวเลยครับ การที่เราจะเลือกซื้อเครื่องออกกำลังกายสักเครื่องเนี่ยสามสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยนั่นก็คือ 1. เป้าหมายเน้นสร้างกล้ามเนื้อหรือสร้างความแข็งแรงของหัวใจ 2. นะครับการใช้งานสำหรับคนที่พื้นที่จำกัดงบประมาณไม่มากก็เลือกเป็นตัวที่ขนาดกำลังพอดี และสำหรับใครที่นำไปใช้ในส่วนกลางของคอนโด โรงแรม หมู่บ้าน ก็ควรเลือกเป็นเกรด commercial สำหรับใช้งานหนักโดยเฉพาะ และ 3. ความน่าเชื่อถือ IRONTEC เป็นแบรนด์ที่มีโชว์รูมสินค้าทั่วประเทศ มีบริการหลังการขาย สามารถจัดส่งและติดตั้งสินค้าให้คุณได้ทุกภูมิภาค และที่นี่นะครับคือโชว์รูม IRONTEC สาขาหาดใหญ่ มีเครื่องให้ลองทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเกรดใช้ในบ้าน หรือเกรด commercial ที่ใช้สำหรับส่วนกลางสำหรับใครที่มาเที่ยว Central Festival หาดใหญ่นะครับ คุณสามารถเดินมาดูเครื่องออกกำลังกายที่สาขานี้ได้เลยครับ เพราะมันอยู่ใกล้มากๆ หรือใครที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ มาที่นี่ที่เดียว สามารถซื้อได้ทุกเครื่องทุกขนาดนะครับ รับรองว่าคุณจะไม่เสียเที่ยวอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้แทนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย